เรื่องของโอเล่กุนนาร์ โซลชาจะมองว่ามาถึงเวลานี้เนี่ยเขาเหมาะสมแล้วหรือยังครับที่จะเป็นคนที่จะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอย่างน้อยก็ในฤดูกาลหน้า
สำหรับผมนะ ผมต้องรอดู
โอเค หลังจากใส่ password เข้าไปแล้วนะครับ หน้าจอ หน้าจอของรถกับหน้าจอของโทรศัพท์เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะฮะ <coughs> อันเนี้ย นะครับ เวลาเราเล่น
สวัสดีค่ะบีฟจาก เอ็ม จี เชียงใหม่นะคะ วันนี้จะพามาดูข้อเปรียบเทียบระหว่าง
เล่นไฟล์บนโทรศัพท์นะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า
เอ็ม จีแซดเอสรุ่นเดิมนะคะกับ แซด เอส สองพันยี่สิบ นะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
Google Map อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนโทรศัพท์นะฮะมันจะขึ้น
เราไปดูกันเลยค่ะ
นี่แหละ
ไปที่หน้าจอของรถเลยนะครับ <coughs> สังเกตว่าเป็นถ้าเป็นอย่าง Google Map นะฮะ นะฮะ <coughs> ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตามที่เราเชื่อมต่อเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเล่นเพลงจาก จุกนะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube นะฮะ YouTube ก็จะประมาณนี้นะฮะ นะฮะ
หน้ากากที่สองครับที่จะได้ต่อครับหน้ากากเมียงูจะใช้เพลง
รายการวิดีโอนี่จะไปโชว์บนหน้าจอเลยนะครับ
Hello Mama จากไททศมิตรครับถ้าพร้อมแล้วปรบมือครับหน้ากากเมียงู
ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม